เป็นโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะกับทางวุฒิสภาค่ะเขาได้มีการจัดการสัมมนาโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครบรอบ
ครับ
สี่ ปีค่ะในหัวข้อ สี่ ปีแห่งความสำเร็จสวพบประชาชนนะคะเพื่อเป็นการนำเสนอผลสำเร็จของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หกหก ที่ผ่านมานะคะณบริเวณสระมรกตชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาจ้า
อ่าชมภาพเลยครับ
วุฒิสภาจัดสัมมนาโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครบรอบ สี่ ปี สี่ ปีแห่งความสำเร็จ สวพบประชาชน เพื่อนำเสนอผลสำเร็จของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ บริเวณสระมรกตชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภา โดยกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการสาธิตและการจัดแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานราก เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน โดยมีนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองเป็นประธานในพิธี เริ่มพิธีโดยนายวิทยาผิวผ่องประธานคณะอนุกรรมการด้านการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าฐานรากกล่าวรายงาน จากนั้นนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการซึ่งงานนี้มีสมาชิกวุฒิสภา เลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและประชาชนเข้าร่วมงาน โอกาสนี้พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ยังได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้แทนร้านสถานทูต ผู้แทนจากร้านสาธิตสินค้าจากกรมพัฒนาชุมชน และผู้ประกอบการร้านค้าด้วย สำหรับกิจกรรมการสาธิตและจัดแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานราก เป็นการนำร้านจำหน่ายสินค้าประจำภาคต่างๆ ที่มีอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่น อาทิ ร้านจากสถานทูต ร้านสินค้าสาธิตจากกรมพัฒนาชุมชน การจัดแสดงสินค้าของดีจากจังหวัดต่างๆ มาจัดแสดงและจำหน่ายในงาน เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน เป็นการพัฒนาและยกระดับสินค้าเศรษฐกิจฐานราก เพื่อนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างชื่อเสียงให้แก่ชุมชนและประเทศชาติ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของรัฐสภาได้แก่ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ด ห้องประชุมวุฒิสภา ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร สถาปัตยกรรมเครื่องยอด พิพิธภัณฑ์รัฐสภา และหอสมุดรัฐสภาอีกด้วย ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นพิธีเปิดการแสดงนิทรรศการและการสัมมนาโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครบรอบ สี่ ปี สี่ ปีแห่งความสำเร็จ สวพบประชาชน โดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง และสมาชิกวุฒิสภา เลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง จากนั้นพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ประธานอนุกรรมการด้านการจัดนิทรรศการกล่าวรายงาน เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การจัดงาน และพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งพร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการพร้อมรับฟังผลสัมฤทธิ์จากตัวแทนประชาชนในแต่ละภาคจำนวนแปดคณะประกอบด้วยภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และกลุ่มอำนวยการในโครงการสมาชิกวุฒิสภาที่ได้ดำเนินการมาครบ สี่ ปี นอกจากนี้ยังได้นำคณะสมาชิกวุฒิสภาเยี่ยมชมและให้กำลังใจผู้ประกอบการที่นำสินค้ามาจำหน่ายในกิจกรรมการสาธิตและการจัดแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากครั้งนี้ด้วย และในช่วงบ่ายก็เข้าสู่การสัมมนาณห้องประชุมวุฒิสภาชั้นสองอาคารรัฐสภาโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเป็นประธานเปิดและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและมีสมาชิกวุฒิสภาเลขาธิการวุฒิสภาผู้บริหารบุคลากรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและประชาชนเข้าร่วมการสัมมนาสำหรับการสัมมนาครั้งนี้ได้มีการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานภาพรวมโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนตลอดระยะเวลา สี่ ปีของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนทั้งเจ็ดกลุ่มจังหวัดนอกจากนี้ประชาชนยังได้นำเสนอ สี่ ประเด็นปัญหาข้อห่วงใยถึงรัฐบาลประกอบด้วยปัญหาการบริหารจัดการน้ำปัญหาด้านที่ดินทำกินปัญหาด้านการเกษตรและปัญหาด้านเศรษฐกิจฐานรากพร้อมทั้งมอบหนังสือให้แก่ผู้แทนรัฐบาลด้วย
สี่ปีแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นนวัตกรรมงาน นะครับของสมาชิกวุฒิสภาที่เห็นพ้องร่วมกันว่าเป็นโครงการที่บรรลุเป้าและเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับจากการพูดคุยกันพบปะกันแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพที่ พอเจอพบปะกันเขาจะพูดในเชิงบวกนะครับที่เป็นประโยชน์ก็อยากบอกว่าอยากจะให้มีอย่างนี้ต่อไป ดังนั้นในช่วงที่เหลือของสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้นะครับอีกแปดเดือนก็จะตามงานที่ค้าง แล้วก็ถ้าหากสมาชิกวุฒิสภาในชุดต่อไปนะครับ ตั้งใจที่จะสนใจที่จะดำเนินการต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาชุดต่อไปที่จะมีมติเห็นพ้องร่วมกันนะครับ
สี่ปีแห่งความสำเร็จโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนถือเป็นผลงานแห่งความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของวุฒิสภาในชุดปัจจุบันซึ่งให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมระหว่างวุฒิสภาและประชาชนรวมไปถึงการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดปฏิรูปประเทศในทุกมิติทางด้านกฎหมายการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประเทศการดูแลและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านต่างๆโดยสะท้อนให้เห็นจากความมุ่งมั่นในการลงพื้นที่ของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนทั้ง แปด คณะ รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินงานในทุกพื้นที่ทั่วภูมิภาคของประเทศเพื่อนำไปสู่การทำงานแบบบูรณาการร่วมกันอย่างเป็นระบบระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนของประชาชน และเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมและนี่คือโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ